งูไง เดี๋ยวขอยัด สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนักระไรในการแรวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกม SlamDunk อีกเช่นเคย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ วันนี้นะครับใครไม่มีฮาเซกาวะคาซูชิโง่เออซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้าตัวละครนี้นี่ครับอันดับแรกเลยนะครับเรียกชื่อยากมากนะครับผมขอเรียกเป็นนักล่าเงาสามแต้มเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยสามารถที่จะสกัดกั้นการโจมตีจากระยะไกลเล่นเกมรับได้อย่างดีและการทำเต็มบุกนั้นนะครับมีการชูตสองแต้มแล้วก็ fade away out two on the beat three out ชุดแบบโยกตัวออกไปข้างนอกครับผมเออหรือว่าเรียกสั้นๆว่าการ fake shoot นะครับไอ้ที่เหลือมั่วทั้งหมดเลยนะครับตัวละครเนี่ย stat อยู่ที่ balance ทั้งหมดเลยนะครับจะสามารถทำได้หลากหลายมากนะครับนอกจากการชูตสามแต้มนะครับโดยรวมแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่บุกดีและป้องกันดีนะครับทำไมถึงบุกดีป้องกันดีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนจะไปดูกันนะครับสำหรับสาวก SlamDunk อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับขออนุญาตทั้ง สองพัน ไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมโอเคก่อนเราจะไปนะครับเรามารู้จักคาซูชิกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้นะครับเคยเจอกับมิยาอิมิซึอิผมไม่เล่นนานลืมชื่อมิซึอินะครับตัวละครชูสามแต้มมาแล้วนะครับในตอนแข่งขันตอนมสามมั้งแล้วก็ไอ้นั่นมันเป็นแบบแบบ นักกีฬาพรสวรรค์น่ะแบบตอนนั้นมันยังไม่แบบเกเรอ่ะยังไม่ได้ทิ้งบาสไปนะครับผมก็เคยรับมือกันมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับแล้วก็ตอนที่เท่าไหร่แล้วผมจำตอนไม่ได้นะครับตอนที่ อ่ามิซี่กลับมาอยู่โชคุนะครับแล้วมาเจอกับโชโฮตอนนั้นนะครับมันเข้าไปเยี่ยวเข้าไปสะบัดกระเจียวของมันในห้องน้ำแล้วก็ได้ยินขี้น่าจะขี้ไม่ใช่ขี้ถ้าเยี่ยวต้องอยู่ข้างนอกแต่นี่น่าจะขี้นะครับตอนมิซี่กำลังขี้อยู่ในห้องน้ำนะครับน่าจะเป็นห้องขวาสุดเพราะผมดูจากในฉากการ์ตูนนั้นพอมันขี้อยู่เนี่ยมันก็ได้ยินเสียงชายสองคนนะครับคุยกันและรู้อีกทีว่าอยู่โชโฮครับผมบอกว่าไอ้มิซี่เนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เด็กคนเนี้ยมันทิ้งบาสมันเป็นเด็กน้อยเด็กกระโปกเดี๋ยวผมจะจัดการมันเองไอ้ก็รีบออกมาเลยขี้ยังไม่ทันเสร็จเดี๋ยวขอยัด นี่ไงอารมณ์ประมาณนี้นะครับขี้ยังไม่ทันเสร็จรีบเปิดประตูมาดูเลยพูดถึงกูแบบนี้วะวิ่งไปครับเลยเห็นเสื้อนะครับว่าเป็นเบอร์หกนะครับมันก็เลย mark ไว้เลยว่าเดี๋ยวมึงเจอกูกูกำลังขึ้นเลยไอ้ซัดนะครับผมนั่นแหละนะครับก็เลยออกมา แล้วก็ mark หน้าไว้นะครับก็โมเดลตัวละครก็เกิดการต่อสู้กันนะครับแล้วก็ปั้นออกมาเป็นตัวนี้แหละในเกมเลยมีความสามารถประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็คือความสามารถในตัวละครของเขาเนี่ยไม่ได้เป็น ulti ทำแต้มแต่ ulti เป็นการตบนะครับตบแบบตบบอลให้กระเด็นออกไปเปรียบเทียบเหมือนถ้าใครไม่รู้จักจุนเนี่ยจะจับบอลติดมือมาเลยนะครับแต่อันนี้จะเป็นการตบนะแล้วไม่ได้ตบแบบวอลเล่อะเออเป็นลูกวอลเล่อะเหมือนมึงง้างเหมือนนี้แล้วก็โบ้งเข้าไปหนึ่งทีเข้าไปในกลางหลังอะเข้าใจปะเออลูกกระบอลจะจะกระเด็นไปไกลมากเลยนะครับเป็นการตบบอลนะอันดับที่สองนะครับอันนี้ยังไม่รวมพรสวรรค์นะเออเขามี skill บล็อกที่แบบ ยอดเยี่ยมอะไปดูพรสวรรค์เลยดีกว่าปะลูกบล็อกสายฟ้าครับผมต้องบอกเลยว่า stat ของตัวละครเนี่ย buff ไปทั้งความสูงและระยะของการบล็อกนะครับผมมาดูกันภาพเป็นยังไงดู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 ยังวิ่งไม่ถึงสีเขียวเลยอ่ะอารมณ์แบบเดียวกันเลยครับกับการที่เขาเรียกว่าชื่ออะไรนะพระเอกอ่ะไม่ได้เล่นนานแม่งลืมซากุระงินะครับซากุระงิเวลาเรา layout เนี่ยจะมีอ่าตุ่มๆขึ้นมาให้เราไปกระโดดอย่างนี้ใช่ไหมครับบัฟขึ้นไปอันนี้ก็เช่นกันครับยังวิ่งไม่ถึงสีเขียวเลยแต่ตัวละครนั้นเนี่ยพุ่งไปทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็กระโดดบล็อกนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณฉีกโยนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตบได้นะครับดูจาก skill แล้วนะครับอันดับที่สองนี่ครับผมเขาบอกว่าใช้ท่าบล็อกที่กดดันคู่ต่อสู้ได้อย่างดีมีโอกาสระดับหนึ่งที่จะบล็อกการชุดก็คือกระโดดตบบล็อกอะลูกบล็อกกันแหละครับมาอันต่อไปนะครับคลาส C แล้วใช้ได้นะครับตัวนี้ก็คือขอบอลนะครับผมถ้าได้รับบอลเมื่อไหร่เนี่ยตัวละครเนี่ยจะทำการ fake shoot เลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นการขออยู่กับที่แต่เมื่อเราเนี่ย up skill พรสวรรค์อันนี้มาเราจะวิ่งขอไปได้ตามระยะ skill รอบๆเลยนะครับผมมา เป็นการขอบอลและ fake ยิงใช้ได้จริงครับสำหรับ skill นี้นะครับผมอ่าประมาณนี้มาดู skill ต่อไป นะครับเป็น skill การ sprint นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกไม่ได้อยู่ในมือของเรานะครับเราจะเพิ่ม speed อย่างไม่หยุดยั้งและมี stat มาให้ด้วยนะครับเป็น stat ที่ดีมากๆเลยคือเพิ่มระยะในการบล็อกนะครับตรงนี้เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดแปด นะครับถือว่าเยอะมากๆเลยอันนี้เป็นอ่าอันที่แบบเราไม่สามารถใส่ rune เพิ่มเข้าไปได้อ่ะอันเนี้ยเด็ดนะครับผมอะไรที่เราใส่ rune เพิ่มไม่ได้แบบเออบล็อกบวกหนึ่งจำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปรับแต่งแต่อันเนี้ยมันแบบระยะในการบล็อกเนี่ยหายากครับผมโอเคต่อไป skill ที่สามนะครับเป็นการปิดบอลนะครับเดี๋ยวไปดูเลยว่าเป็นยังไง อืมอารมณ์เดียวกันกับไอ้โล้นอะที่ทำการแบบยืนบังมุมส่งนะครับผมไปยืนให้ตัวที่เหมือนปิดปิดมิสซี่ตั้งไว้อะเออลูกจะ rebound แล้วก็เขาส่งมาให้มิสซี่เราก็จะทำการแบบใช้มือล้วงเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้นะ ต่อมาก็คือรบกวนอย่างรุนแรงนะครับรบกวนการชูดแบบสัสๆเลยนะครับอัตรารบกวนพื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือพูดง่ายๆว่าตัวละครเขาเนี่ยสามารถที่จะปั้นไปในได้ในหลายทิศหลายทางนะครับใส่แต้ม rune shoot กลางนะครับเพื่อทำแต้มหนักๆกันรบกวนหรือ buff ตัวเองไปทางรบกวนเลยนะครับหรือว่าใส่ skill ตบแบบกะแบบปิดมาเลยนะครับเราปั้น rune ได้หลายแบบให้เหมาะสำหรับใน rank ที่เราเจอด้วยครับผมโอเคครับผม skill ที่สามนะครับเป็น jump shoot สายฟ้านะครับ skill นี้ก็เหมือนเลยครับก็จะมาถ้ามี skill shoot สองแต้มอ่ะส่วนมากจะติด stat การรบกวนมาให้เราอยู่แล้วนะครับใน rune แบบนี้นะครับแล้วก็มีการชูตเข้าเป้ามาให้แบบนี้แล้วก็ระยะเห็นนะคือผมไม่ต้องกดเลยผมรู้เลยครับว่าเขา buff อะไรมาให้บ้างนะครับซึ่ง อ่านี่ก็คือท่าเดียวของเขานะครับท่า ถ้าพุ่งเข้าไปโยนนะครับเป็น movement เดียวของตัวละครนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เป็นการชูตไวเพื่อนส่งมาแล้วเราชูตไวอ่าสังเกตให้ดีสังเกตให้ดีอันนี้คือไวกว่านะไวกว่าอันนี้นะครับอันนี้คือไวกว่านะ ได้รับมาแล้วแบบ แล้วสะบัดข้อมือเลยนะสะบัดข้อมือเลย ครับน่าอันนี้จริงจะไวกว่าไวกว่านิดเดียวไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่ากูดูจากสภาพไม่น่าจะมีประโยชน์เท่าเท่าไหร่นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวละครตัวนี้กันเลยครับผมอย่าลืมนะครับใครยังไม่กดนะครับคลิปวิดีโอนี้ขอ สองพัน ไลค์นะครับอย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับผม เอาละครับผมและสำหรับวิธีการได้รับมานะครับผมก็จะมีอีเวนต์นะครับแต่เรารู้กันอยู่แล้วแหละสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับในอนาคตเดี๋ยวแม่งก็มาปล่อยตัวละครให้เราซื้ออยู่ดีนะครับแต่ถ้าใครจะเล่นก่อนเอามาก่อนฝึกช่ำก่อนคือถ้ามึงไปเล่นตอนนู้นอ่ะคิดง่ายๆนะเหมือนเราเล่นลิงป่าเราเล่นตอนแรกอ่ะแม่งกำลังเฟี้ยวเลยพอไปเล่นตอนที่มันให้เล่นแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะมึงเล่นยังไงก็โดนตบเหมือนเขาฝึกกันมาจนแบบรู้แล้วอ่ะรู้ระยะรู้วิธีการตบรู้ตำแหน่งรู้ timing มึงแค่จับลูกบอลทำท่าจะ dunk ก็คือมึงโดนแล้วอ่ะเข้าใจปะเหมือนมาเล่นลุกคาว่าตอนแบบตอนนี้ก็คือ แจกแจกอะเนียนแจกแจกอะบ้านพี่เรียกอะนะครับผมซึ่งนะครับผมการที่เราจะได้รับเนี่ยเราก็แค่นี่เลยครับผมแลกรับตั๋วนะครับซึ่งใช้หนึ่งร้อยใบแล้ววงล้อในการหมุนนะครับไม่มีอะไรบ้างเลยมีหนึ่งตัวสามตัวห้าตัวสิบตัวหรือ สามพัน เพชรรางวัลไฮไลท์เลยคุณคุณได้ตั๋วในการเลือกรับเลยนะครับผมเลือกรับเลยอันนี้แต่ว่ามันใส่มาอย่างนั้นเลยครับไม่น่าจะมีนะโอเคนะครับหนึ่งร้อยแต้มที่เราต้องการและตั๋วนี้เอามาได้อย่างไรนะครับในร้านค้าเนี่ยจะขายตั๋วให้กับเราไม่ว่าจะเป็นการซื้อด้วยเพชรหรือว่าซื้อด้วยคูปองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซื้อด้วยเพชรหรือซื้อด้วยคูปองยี่สิบซื้อด้วยเพชรนะครับนี่เราจับไปก่อนเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรและยังจะมีถุงกาชาให้เราสุ่มด้วยเอออันนี้นะครับเป็นถุงที่มีโอกาสที่เราจะได้ข้อมูลของยากเลยชื่อผมลืมนะเอาเป็นว่าข้อมูลของนักบล็อกสามแต้มอวสานสามแต้มเนี่ยผมมานะครับผมมาเราซื้อเลยสิบอันโบ๊ะแล้วเรากดทีเพิ่มไปเลยละกันโอ้ ก็พี่จัดให้น้องๆได้ดูอะครับ ก็พี่ นี่ นี่ ครับผม ก็พี่จัดให้น้องๆน่าดูแล้วครับ ไม่อยากจะแอค ไม่อยากจะแอค ก็โชว์เด็กๆไปเลยละกัน ไม่ทันตั้งตัวเห็นไหม ไม่ทันตั้งตัว ตัวเกมเองก็ไม่ทันตั้งตัวรับมือผมไม่ทันผมก็เป็นเหมือน งูไง โค ก็มาเลยละกัน ก็มาเลยละกันพอยผมยังเหลือหมื่นห้า ดูหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผมก็คือยังเหลือเหลือมาแล้วนะครับมาซะแล้วเออเกมดีๆอย่างนี้ นะครับโอเคครับ rate ในการแลกนะครับอยู่ที่สิบห้าตั๋วแดงนะครับสิบห้าตั๋วแดงถ้าเทียบ rate ก็คือเหมือนตัวหลักของเซนโงคุเลยครับผมจะอยู่ที่สิบห้าส่วนตัวรองก็จะอยู่ที่สิบใช่ไหมครับก็เป็นตัวที่แลกน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับตัวละครหลายๆตัวเพราะถ้าเป็นตัวแบบ top tier อย่างเงี้ยแพงนะครับก็จะมาแลกที่สามร้อยคูปองหรือใช้เพชรในการแลกนะครับอย่างเช่นเซนโดอย่างเช่นเคนจิอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตั๋วเยอะมากเลยครับจินชุดสามแต้มเนี่ยก็จะเป็นอีก rate หนึ่งนะครับในการแลกตัวนี้แลกง่ายมากนะครับสำหรับคนที่ดองมาแล้วนะครับแปดร้อยกว่าใบนะครับผมดองมาเนี่ยก็ชิลเลยซื้อได้ทุกวันนะครับรีปั๊บซื้อปุ๊บรีปั๊บซื้อปุ๊บนะครับถ้าไม่รีบยังไงก็เต็มสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะมานะครับเรียบร้อยแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราเหลือตั๋วฟรีอีกยี่สิบตั๋วนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มซะหน่อยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามีทั้งหมดตอนนี้นะครับใช้ไปสิบคูปองไปเลยเรามียี่สิบคูปอง เกิน อุ้ยโห ได้สามใบเยอะมากเหมือนกันซุ่มไปอีกหนึ่งครั้งซ้ำเข้าให้ โอ้สามหนึ่ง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 สามสามสามหนึ่งหนึ่ง ขอดูสะสมหน่อยซิแลกรับโอ้โห จริงๆมันได้ไม่ยากเลยนะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะหอคอยคู่ บิดเส้นทางชูด อีกห้าใบเอาไงดีวะ ลองไอสัตว์นี้สักสิบทีไหม ให้หัวใจมันว้าวุ่น <laughs> ขอลองอีกสักสิบซอง ไปเลยละกันนั่นไงล่ะ กูว่าแล้วอยู่ดีๆไม่ว่าดี โอเคมานะครับเดี๋ยวเราอัพตัวละครแล้วเราก็ไปเล่นเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่ได้การเสียเวลาติ้งต่างว่าพรสวรรค์ผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถึงตอนนี้จะเป็นเก้าสิบเจ็ดก็ตามกูไม่สนใจอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออทีมงานตัดต่อครับตัดตรงนี้เป็นเลขหนึ่งร้อยเลยแล้วก็ไม่ต้องไปแคร์เออใครว่าไงก็เรื่องของกูเว้ยวงการมายา เอากะทิไปลาดหน้าพวกมึงอะ เวงเพื่อน ครับ มาแล้วจังหวะนี้ ส่งได้เพื่อน ฮึบเฟดสามแต้ม แปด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  กดหัวใจไป พี่จัดการเองมิตี้ พี่เองน้องสนใจลิงเลย อุ้ยสวยครับ ว้าว เล่าร้อนเล่าร้อนเล่าร้อนพี่เล่าร้อนไหมน้องพี่เล่าร้อนไหมน้อง รีบาวมาเพื่อน เล่าร้อนเล่าร้อนมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะเกมที่สอง ในรอบสิบวัน rebound ดิ ดังไปเลยแล้วกัน แท็กแป้งแล้วเว้นบอกให้กูเน้นส่งแต่มึงทำแต้มไม่ได้อุ้ยไอ้เว้นมันมีท่าใหม่เหรอวะเมื่อกี้ พุ่งอ่ะแบบท่าพุ่งอ่ะอัปเดตมาเหรอ แว่นอย่าหลงตัวดิ แท็กอือ วัดกันที่มิสึแล้วล่ะ ดี รีบาวแล้ว เยี่ยมสลับฟันปลาเมียนตีละรอมิซียันติ แวะ เฮ้ยตะกู ฮะ นี่สิมันมีอันตี ช่วยกัน อู้ จบแล้วโอ้ย เพื่อนๆเอาจริงหน่อย เฮ้ยไอเว่นมันมีท่าพุ่งอย่างนั้นได้ยังไงวะโคตรเท่ ล้มล้มกูล้ม อุ้ยสวยเพื่อน อุ้ย เบรอฟสกูเลงี้ อุ้ยขวามาจากมือนี่กูสวนกลับมา โอ้ my god ดี มิสี โหนี่เลิกเล่นบาสอย่างนาย เฮ้ยมันยังจะเอาสองแต้มแล้วมันคิดว่ามันจะชนะเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วไม่กินแล้ว ส่งเวลาวะ ใช้ได้อันเนี้ย steal มาตอนไหนวะสองครั้งอ๋อ skill passive skill passive มันทำงานนะน้องชาย เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเพื่อนๆอยากได้ทำอะไรเกี่ยวกับ SlamDunk ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมอ๋อสำหรับตัวนี้เนี่ยผมสรุปให้คร่าวๆเลยนะครับผมว่าผมเล่นน้อยนะน้อยกว่าทุกๆครั้งที่มันไม่ได้คลิปรีวิวนะจาก first time ในการเล่นน่ะก็ มันเป็นตัวตั้งรับมากกว่านะครับผมแล้วก็ rune ผมก็ยังไม่ถึงด้วยนะครับไว้เดี๋ยวถ้าเล่นทั้งสี่สิบห้าสิบเกมเดี๋ยวจะมารีวิวซ้ำอีกหนึ่งครั้งเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับยาวนิ้วโป้งอยู่จมูกเดี๋ยวตายหูเดี๋ยวยังไม่ได้ยินเดี๋ยวไปปิดตาเดี๋ยวจะตาจะบอดกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับเจอกัน